โอ้ พี่น้องเอ้ยลม ปาโธ่ลมมาแห้งอะลิ ปานปานระวังประตูพาดเจ้า ล็อกไว้ลูกล็อกไว้
แม่ยังว่ามาถ่ายคลิปตอนฝนตก
ป้า อิหยัง
อีแม่ยังว่ามาถ่ายคลิปตอนกลางคืน
ฮะก็แม่วัดนี่ดิ สบายดีป่ะลุง อุ้ย
สบายดี
เฮ็ดดีๆลูกเฮ็ดดีๆปานบ่เฮ็ดเด่น
สบายดีแบบ
เจ้านะเฮียนเฮ็ดแต่เด่น โอ้พี่น้องลมเอ้ย ลมพายุ ฝน พายุสิมาอีกรอบบ่จักมื้อนี้ อยู่ปากเซเป็นจั่งใดเดะฝนตกอีกอยู่บ่เดะ
ว่าซุกสิมาไหลบ่ ตอนนี้
เจ้าอยู่ไสน่ะบ่าว
แน่เพื่อน
เบื้องน่ะบ่
เออชื่อคู่ที่สองเนาะ
โอ้
บ่แม่นชื่อนะ
จนมันเหิม
ต่างน้อยหนึง
ขอกินเด้อหมากนี้เด้อ
กินตัวทุกข์ตัวแท้
มันหวานได้จะสุกค่ะต้น อืมพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ฝน เศร้าแน่ล่ะ อืมแซ่บ ว่าเรายังไปหาเห็นเฉยเฮาคือหาบ่เห็น
มันจะทางเออโน้ตเด็กขั้นคู่ตัวตัวสอง
บ่
ฮักเรียบร้อยเพราะ
มาแต่อันนั้นผู้ต่อแต่เมืองผู้บ่
เราจะหารู้
ไปเจอได้แค่แน่ล่ะบ่ดุง
ไปเออเออจะลงสักอย่างเลย สักอย่างแล้วมึง
เอาดอกอะ น้องมื้อนี้วันเกิด น้องสุกเนาะ ได้ยินอยู่บ่เนาะ
วันนี้วันเกิดบ้าชุกบ่แม่
โดยมื้อนี้วันเกิดบ่าวสุก สวัสดีป่ะลุง
วันเกิดบ้าชุกว่ะ
สวัสดีป่ะลุง
วันเกิดบ้าชุกตอนไหน
จักหน่อยนี่นี่แหละ
อ๋อ
เบิ่งพี่น้อง น้องซื้อของมาเฮ็ด เผาปลา เผาปลากินบ่ได้
เห็นบ่กระสอบ
ข้อยสิเตรียมเฮ็ดปลาเนาะ
นี่บ่
คั่วปลา
เดี๋ยวพวกนี้มีแต่คู่นะ
ใส่ขิง เตรียมปิ้งเกลือบ่ได้ให้มันสืดเนาะเกลือ
เกิบ
คู่คู่นึง
มีแต่เกลือ
เป็นไร
เกิบโบกมันสิคู่กันอยู่บ่แหละมาเกี่ยวผักมันเบิ่ง
ไม่ใช่ เอาไปให้แล้วโลด
เออเกี่ยวเขาวะ
หมกลายมันหนึ่งเกิบ
อันนี้ก็เอาจริง
อืม
ตัวนี้นี่ก็เอา
ผมบ่หัวเลย
บ่ได้ว่า
มันบ่มีหัว
ดีๆบ่ได้นี่
เนี่ยตัวนี้เลย
พอเอาบ่
อะไร
เอาอันเดียวค่ะ
เออ
นี่บ่เอาบ่
เออ
เจ้าบักนุ่นบักนี่อยากใส่เด้ซะบ่เอาว่าซะ
ว่าโน้นอยากใส่บ่อยากได้
พยายามตัดเขาเลย
เขาสิเกี่ยวหรอบ่ได้เกี่ยวหรอบ่
ยังนะฮะก็ขอ
เออไข่อยู่ดอก ทางเฮาสิบ่ได้กินข้าวแล้วปีนี้ <laughs>
งาม
จงสิบ่ถอก
สอบยังนี่วะ
ไปหากระสอบอยู่ดาวไปสิ
กระสอบ
ไม่ตะปูตัวใช่กบ
นี่เด้แม่ก็สอบกามแดงค่ะเออการ โอ้ถอกได้กันแล้ว
ว่าเอามากำอยู่น้องอ่าง
แม่อยากกินแคบ
เออมาแดงก็จังกินลูก
ใช่บริษัท
ถ้าหากมันเกิดมา
เดี๋ยวเราสิคั่วปลาดังไฟอยู่นี่พี่น้อง
คือแก้มตายเลยเด้อ
แล้วไฟมันดังเอาถ่านออกมา มาพี่น้อง เอาบาวเมื่อแล้วเนาะ เดี๋ยวมาคั่วปลา โอ้นึกปลาปลา แต่เป็นกุ้งเนาะตัวนี้เนาะ โอ้เขาเรียกว่าปลา ไม่ใช่กุ้ง
มันว่าได้ไง
เขาว่าปลา
ตานี่เป็นแบบ
อ๋อ
เบิ่งเบิ่ง เออ
เดี๋ยวเราสิคั่วปลาเนาะพี่น้องคั่วแล้วก็ เอือบอันนี้ไว้ ล้าง ผักไว้เนาะ ทราบน้องๆมา ล้างปลาแล้วเรียบร้อยได้อพี่น้องล้างปลาล้างกุ้งเนาะ ล้างผักต่อบาดนี้ ให้ลูกสาวเป็นตากล้องให้สบายดีเด้อพี่น้อง ถือกล่องดีๆเด้อลูกเด้อ ล้างผักใส่เกลือ แช่น้ำเกลือ ให้มันพยาธิออก
ของผ้ากา
กินผักสด ฮะ
แจ้งเนาะตอนตอนนี้แจ้งเนาะปะลูก
ว่า เออจะจะบอกปลาลูกมาลูก โอ้ท้องผ้าแจ้งแล้วเนาะ เออ
เออปะลูก
เดี๋ยวด่างผักหอม
ของผ้าแจ้งเลย
โอ้โหลูกสาวว่าลองผ้าแจ้งแล้วได้ยินอยู่บ่เด้
แม่วันไปจักหลังพักจักหนังเลย เลยปะลูก
แม่ดูบ่ บอกกับปลาลูกนี่ติ
เดี๋ยวปะลูกหลังพัก
ด่างผักฝนกระตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฝนมาซะ
เตาหวานหลังพัก
ยังเกาะ
ท้องกินให้ลูกกิน
ยังเกาะ
เมืองปลาลูก
ยังเกาะ สาวันบ่
บอ
จะว่าจะได้เกาะ
ไปบอกกับปลาลูกสิ
โอ้
เมือง หลังของกินให้ลูกวังปลาลูก
เออเขาไม่หักลูกเคยก็เฮ็ดให้ลูกแล้ว
เมืองปลาลูก
เฮ็ดทุกอย่างเพื่อลูกพู้นแหล้วเฮ้ย โอ้อ้าวไอ้คิงมาไปไทยไอ้คิงเนี่ย สบายดีป่ะลุงให้ไอ้คิงไปสบายดีป่ะลุง
เฮ้ยบอกข้างแสง
ฮะ
เหนื่อยเพียง
อ้าวไอ้คิงกับมาเฮ้ย
เหนื่อยเพียง วัน
ฮะ โอ้เฮ้ยเอ้ยเออเอ้ยจับกล่องให้เอ้ยเก่งเฮ้ยโอ้
เอ้ย
เออเก่งเถอะ ดีใจว่าเอื่อยมา ให้เอื่อยสบายดีป่ะลุงก็ตี้เอาปิ้นกล่องให้เอื่อยก่อน จับกล่องให้เอื่อยอ่ะ คอยคอยคอย อุ้ยลายตาเบิด
ลูก
สวัสดีเด้อ
เอาสบายดี
เฮียเตอร์ใหม่
อันนี้อะไรเพียง
เอาเอ้ยกินจับอีก
โอ้ ยลายตาเบิดอะป่าลุงโอ้ย
จักสิกินหัวจักสิกินหาง
เออทิ้งมาหาเฮ้ย มานอนพี่วะลูก อ่ะ ตาถามก่อน
หักเอ่ยคิง้
โอ
เอ่ยคิงจะนอนท้องได้นอนนมกับข่อย
ป้าลูกสาวป่ามา
นอนท้อง นอนท้อง ข่อยจะนอนท้องไหล
ก็สิมานอนพี่
แล้วอยู่นี่บ่
บ่คิดฮอดน้องบ่สิบ่ให้บ่ ฮะ
ดังบึง
ลองเบิ่ง ว้า เก่งเลย มาหาป่า หอมแน่
ตอนนั้นมันสิซื้อมาใส่ไม้เบิ่งเดียวบ่ได้ตัดมาเบิ่ง
มา
ซื้อมาเบิ่งเดียว
มา
ฮะ
เอ่ยคิงมา
เอากอดน้องแน่
หาข่อย
เดียวก็ได้
หอมน้อง เอ้ย
จุ๊บข่อยนะ
เจ้ากระจุบเอื้อยในติยาไก่บักดูพี่เบิ้งดูพี่
เอ่ยคิงข่อยสิจุ๊บจ้ะ
อุ้ย
บ่เช็ดปากซ้ำ
อืม มันจะหักเอื่อย
เอาซุปเลย
เอาซุปอยู่ห้องเลยไปหาเอาซุปไหมอยู่ห้องพู
เอ่ยคิงจ้ะ
เดี๋ยวสีด่างพักก็เด้อพี่น้อง ลูกสาว โอ้หานะว่าวแล้ว
ตายเหรอ
สายป่านดีใจโดดแหละ
มาว่าเออมันเงินในบัญชีเฮาแต่ว่าตัวนั้น
ตอนนี้ ล้างพักแล้วได้อพี่น้อง
มาอีก
อันเฮาถอน
น้องตีบน้องอา
แล้วจอบหนึ่ง
เขาขาตายเลย
<laughs> อีกสองหนึ่ง
ปีหนึ่ง
สวัสดีเด้อพี่
เฮาถอน
เอ้ยน้องตีบน้องอาลืม
น้อง
สวัสดีพี่น้อง
น้องตีบน้องปลาเนาะ
โอ้เดือนคันเฮาไปทอนก็
ว่ามาแต่เซ่เดียวนี่
มาแต่สิ
ไอ้การใน
ไปซื้อของ
บางอย่าง
บัญชีเฮาซุมื้อนี้มันก็ได้แต่ว่า
น้ำกันนี่แหละแต่ว่าขอมาดังเพิ่น
ตัวตัวหกเดือน
บ่แม่น
จะมาฆ่าเฮ็ดหยังจะคือออกมาลำดัง
ไปเออตีไปซาหัว
ไปดึงแขวบ่ซาหัว
เพื่ออัน
ที่กระเดียม
ต่าง
โอ้
เพื่อสีซาแดดก็เฮิงเต๋อก็ซา
อุ้ย
คนมันโต๊ะแม่ก็
โมไป
ดึง
เลยถาม
ฝนตก
กระปุก
มาสอบ
แต่ก็
อยู่ไอ้คนเอียงอันนี้
ขี่มาอีกเดี๋ยวขี่ก็ครับบ่ได้ไหวคุ้มมันได้
โอ้โห
คุ้มร้ายนะ
ได้ปัง
หวยครับ
คุ้มหลายดีดอเนาะ
ซ้ำกับ
เกิดอะไร
นั่นแหละ
กนิตา
ไหม
มันใหญ่
ประหยัด
ได้แถได้
สมจริง
เย้
บาท
กนิตาอังขาว
เออ
ส่วนคุ้มผู้ดีอันนั้น
ไป
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราเตรียมเดี๋ยวสิปิ้งปลาเนาะ
เล่นชิงไปไหน
เฮ็ดเลยบ่
เฮ็ดแล้วแหละ
โอ้ยไปมากก็อยากไปไทย
ปลากิ่งท้ายกิ่งไว้ก็ได้ที่
เบิ่งได้
เดี๋ยวเราเออ
ไปอีกแล้ว
แต่อย่าไปถ่าย
เฮ็ดหมูก่อน
แปดโมง
เนาะไอ้กองเขาได้เนาะ
ต้มหมู
เล่นน้ำชิงขึ้นไป
เอามาซอย
ไปแทน
ยัง
ซอยหมูก่อนเดี๋ยวก็ปิ้งปลานำบ่
ดอก มีได้มืออยู่
ซอยหมู
ไปมือยังเรามามือเดียว
ต้มเป็นตอนหมูค่ะ
แต่คน
บ่
แล้วมาซอยอำลัง
ใหม่ที่คนใหม่เออที่
โอ้
มันจังแซ่บคันต้มซอยแล้วเป็นต้มน่ะมันสิสุกแห้ง
บ่จัก น้องบ่โสดน้องบ่อนุญาต
เฮ้ย
โอ้
ให้โสดกัน
มันสิบ่นัวเนาะ
หมอนี่
เค้กแบบดึงเงินคือปีหน้าบ่เฮ้ย
ไปพี่น้อง
ก็เนี้ย
ไอ้น้องโตแบบว่าดอนฮะน้อคือจะกินน้อ ปีทำอิฐคือหายได้เถอะเฮ้ย
เตรียมอ่า เฮ็ดน้ำจิ้มซอยหมู
สองสามหลานเฮ้ย
กุ้งปลา
ปีนี้คือบ่มีอีกเลย
ท่านได้เอือบปลาเนาะ
หน่อยลอยแล้วไปสุปีสุปี
มาตีสิ
มาเฮ็ดอยู่นอก
เอามาเบิ่ง
นะ
เอามาเบิ่งกันสิ
มันจังอันนี้พี่น้อง
เอาไปใส่เดียวนะ
จังโหลงพี่เฮ็ดจังลูก
ตัวนึง
ย่างเอื่อยคิงบ่ทันแดว
ไอ้คิงเฮ็ดจังให้เจ้าเอ้า
เอื่อยคิงเพียผมบ่ทันใจก็ได้
โอ้เอ้ยคิงเปียผมให้บ่นี่ ป้าสองเอ้ยเนาะ
เปียผมให้น้องก็เป็น
โอ้ เอ้ยเอ้ยเปียให้น้องก็เป็นเฮ้ยเอ้ย
เบิ่งให้ปะดุงเบิ่ง
แหน่ปาดลูกเบิ่ง อืม เก่งเฮ้ย
เปียผมให้น้องเปียผมให้น้อง เปียผมให้น้องอยู่ห้องแม่วันเจ้าหญิง
โอ้ เปียผมอยู่ห้องไม่วัดเนาะ
ไปว่ามืออื่นไปขี่รถสิง ไปเอื่อยเคียง
โอ้มีรถจริงอีกเหรอ
โดย พาใจปานไปในที่อยากหายใจปานไปเป็นหมู่
โอ้ไปอยู่แล้วแหละสายป่านค่ะมื้ออื่นค่ะ
เย่เอื่อยคิงคักเป็นคักเนาะ
<laughs> เบิ่งน้องแหน่เด้อน้องไปหั่นเด้อ
อืม ครับดีๆนะล่ะวันเด็ดซออะไร
ขับให้มันเป็นเด้อ
แหง แหงหมักครับเอง
บ่
ถ้าผู้ชนะตัวไล่ตัวไล่กันไล่แบน
โอ้
ตัวไหลแล้ว
ไปพี่น้องเดี๋ยวสิไปลวกกุ้ง
เอ็มซีซีกับ
พี่น้อง ตัดมาตอนลวกกุ้ง ลวกไปเลยครึ่งหนึ่งแต่ว่า เดี๋ยวอีกตัวสุดท้าย กุ้งขาวนะ อุ้ย น้ำเดือดๆเนาะพี่น้องเอาลงเลย เพื่อให้มันเละง ลวกกุ้ง อืมเอาออกก่อน นี่ นี่คือตัวลวกแล้วเนาะพี่น้อง ลวกใส่แก๊สมันจังไฟแห้งพี่น้อง จังไหนดังใจ แต่ว่า คนอีกจักหน่อยก่อน มันอาจจะบ่ทันสุกได้ แก๊สก็ค่อยๆได้พี่น้องคือสิเบิดนี่ น่าจะใกล้สิเบิดแล้วแหละใส่หลาย มื้อนี้อาหารเกิดพี่น้องเอ้ยวันเกิดน้องชายเนาะ วันที่ห้า รออีกจักแป๊บหนึ่ง ทางนอกเพิ่นก็เตรียมเนาะพี่น้องเตรียมเผาปลา แม่สายป่านก็มาลวกกุ้งอยู่ทางใน นี่ลวกให้มันพอเละงๆ อืมเรียบร้อยกุ้งน้อยเนาะพี่น้อง กุ้งอันนี้ถือว่าเรียบร้อยลวกแล้ว เดือกุ้งอันนี้ รอทาน้ำพดอีกก่อนจังเอาลง กุ้งตัวนี้ต้องลวกเสียเงืองเติบเนาะ เพราะว่าให้มันสุก
ลวกมันสุกๆเลย
ให้มันสุกๆ ตอนนี้ลวกกุ้งแล้วเด้อพี่น้อง
เออ
สาวตีมาลวกอันนี้ต่อหมู
ลวกหมูต่อ สุกไปแล้วเนาะลวกสองเทื่อ
อืม นี่กุ้งตัวนี้ค่อย ตัวนี้หมูเนาะเสียดพัน เวิดอยู่บ่
ยังวัดกระจงไปตู้นี่แหละ
<laughs> เออ เออสุกเลยดอกสุกแหละ
โอ้ไปตู้สองเทื่อแล้วตัวนี้ค่ะ
เห็ดแต่ก็เอาไปซับเนาะพี่น้องไปซอยเนาะอยู่นอกเนาะ ต้มตัวนี้ไว้ แล้วก็เอาตัวนั้นไปซอย โอ้บ้านสาว ถือคลิปให้สาวป่า โอ้ยเก่งขนาด สาวป่า นี่กุ้งเฮาลวกแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เอามาไว้ร่วมกัน ของเฮาเตรียมอยู่ข้างนอก เดี๋ยวแม่สายป่านสิหั่นหมู แป๊บ
มาคุยสีไทยให้
โอ้บ่เป็นหยังลูก โอ้ลูกสาวอยากถือกล่องให้เก่งแท้วะ
สาวซอยแม่จ้า
คอย คอยอยากตั้งกล้องให้เจ้า
บ่เป็นหยังลูกลูกแม่มีค่าตั้งกล่องอยู่
เออ
จะเสียอีก
แม่เอาค่าตั้งกล่องก็ได้ไม่ถ่ายหน่อยเดียว
สบายดีน้องกิน
นี่เดี๋ยวเราสิซอย
มากก็ไผ่
หมู
กับอะไร
บอก สบายดีใช่ป่ะ
มากับอาน้อย
แค่ไม่ได้ไปลูก
เออเออหอนหอนหอน
จะทากินเค้กบ่ ป้าด ตื่นเต้นแน่
หอนเนาะพี่น้องเพราะว่า
เออ
โอ้ดีใจแฮะ
ออกมาใหม่ๆ
จะกินเค้ก จัดไปโดดจะสิกินเบิร์ดบ่มือนี่เป็นเท่าไรก่อน
ซอยแล้วก็เอาไปพันได้นี่พี่น้อง ไปพันเป็น
กิน
ห่อใส่ผักกันนะ
เจียว
เอาอันเดียว
เฮาบ่ได้ปรุงแน่น่ะเนาะ
อ่ะ
ต้มหมูหั่นนะ
ลดน้ำหนักในตัวค่ะ
ปรุงอยู่บ่
ตัวอ้วน
เอาใส่เกลือ
นัวอยู่บ่ จะใส่เกลือ
ใครจะใส่
กินเค้กอีกแนวมากคอย
มีปลาที่ใส่
น้องนางปลาเจ้าว่าใส่เกลือในต้มมูล
เดี๋ยวเฮ้ย
น้องๆโอ้ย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 ดูมันเปื้อนนะ
บ่ มันนัวเป็นไร
ลุก
เขาใส่นิดเดียว
นั่งนำกันดีๆ
เออ
ใส่แต่เกลืออย่างเดียวได้บ่ใส่เลย
ปะ ปะ
เออก็ย่าแหละ
ปะ
เอาใส่แล้ว
ใส่เจียวเนาะ
ไปว่า
ใส่ซีฟู้ดเอาหั่นแหละ
มันย่ามใส่ปานเนี่ยถึงไป
มันมันนัวนะใส่เกลือน้
ใส่ปาน
บ่ข้าวที่เนาะ
จิมีแป๊ะเนี่ย
ำบ่ข้าวเนาะ
คอยว่าใส่ปาน
ใส่ของหอม เข้าคุ้มกันเนี่ย
พี่น้อง
ไป
เหมือนต
ถึงตอนที่แบบ
จะบ่มีเงิน ใช่ว่าจะเป็นคนรวยจะบ่มีเงินดอก
เสียนี่แล้วเนาะ ในสปานสิปรุงเลยซะมัน
เลิกอะไรตัว
สวยแล้วพี่น้องมันเดึกละ
ไปเด้อ
เป็นนัวกระถือกน้ำได้นี่
เอ้า
ปลาพวกหน้าเลยมันพวกหน้าน้อยปลาแน่เนาะ สีเนี่ย
แค่กิน
ใส่มันลงมา
แค่กินคนกินสวย แค่เต้ตัวของเล่น
เพราะว่าจะมีแนวบีบเฮ็ดจังเฮ็ดจังซี่
ซีฟู้ด
เป็นของเล่น
บักหน้า
เอาบ่วงนั่นจิ้มจิ้มโลด น้ำตาล มื้อนี้ก็เฮ็ดแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะพี่น้องน้ำจิ้มแนวอื่นก็สิบ่ได้เฮ็ด เพราะว่ามันหลายอย่าง
แต่คนเป็น น้ำจิ้มดีกูด เจ๊ คือเห็นน้ำจิ้มร้ายแต่
น้ำจิ้มซีฟู้ดทุกอย่างต้องเท่ากัน
ฟิว ฟิว ฟิว
และเหาะดัง
น้ำปลาอันนี้มันสิเค็มแน่เนาะพี่น้องไม่ได้เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดมันสิออกเค็ม มันบ่แซ่บ
ไปปันบางกอกปะ
มันบ่แซ่บคือน้ำปลาทิพรส
อยู่บ้านเรากินแต่น้ำปลานี่แหละ
กับใคร
เอาตามมีตามเกิด
ไป นั่งกับ
คันมีน้ำตาน้ำปลาทิพรสอะ แซ่บโลด อืม
เขาดีครับ ที่สำคัญมันเป็นสำคัญเด้อจ้าบ๊ายบายสาว บ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบายเด้อพี่น้อง
แต่วันคือที่แสบเนาะเจียว
โอ้ยแซ่บสุดยอด
แสบเบิดขี้มือนี่ เด้อขอพัด กล่องไฟมันอันนั้น
เจ้าตองอันนี้นี่ตอง ซื้อตองให้ได้ไหม
แนวตองอันนั้นอยู่ขาว
ซื้อตองเออเอาโลด
ทองอาจจะไหนมันหนอ
หนึ่งหอกลง
แต่ถามแล้วผมไปอาบน้ำก่อน
สอง
แต่แต่แต่มาแต่เสคุณ
สาม สี่ ห้า
สิบสบายดีเด้อพี่น้องสาวหน่อยกำลังมาหอด
ซิม ซิมยามใดก็เอาแต่อันนี้เนาะ
ไปใส่ทางเขียวไป
เดี๋ยวสิตัดตัวนั้นออก
เต็มนะว่าทางเขียว
เบิ้งมื้อนี้สิซิมอันนั้น
น้ำแข็งไอ้แซง
ลอง
ไอ้แซง
น้ำจิ้มฝีมือไอ้วันเนาะ
ทางเขียวมันเต็มหรือว่าน้ำแข็ง
ยังยังยังหลังอยู่เอามาบ้านอยู่แล้ว
บ่ทันนัว
เอาเอาเอาไปจิ้ม
ใช้น้ำปลาอีกว่า
อันระหว่างประหาร
อืม
มันเผ็ดหลาย
อะไรค่อยที่เก่า
อืม
เดี๋ยวรถไปไว้
พอแล้วแม่มันนัวค่ะน้ำปลา
อืม
น้ำปลาแล้วก็จบจ้ะแซ่บแล้ว
ไปปรุงแถว
ป้าเฮ็ดคักกะทิ
เฮ็ดบ่
อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง
ไปที่ลูกว่ายังวะ
ว่างเลย
ไงนั่ง
มันขาดเกลือ
อร่อยมากเลย
บ่ได้ใส่เกลือ
เกลือบ่ได้ใส่
อืมมันเม็ดใหญ่หลาย เกลือมันสิละลาย
บ่ใส่เกลือมันบ่นัวได้
โอ้ย บ้าไปส่งไหนกัน
อืม
แม่วัน
ได้แล้ว
เช้าหลัดไงนั่งอูหน่อย
อืม
สลัดไงสลัดไง
สร้างสิบอกเนาะ
รัดใหญ่เนาะ
สลัดไง
ตัวนั้นรัดน้อยตัวนั้น
อูสิขาดฮะ เนาะ คนบางใหญ่เนาะนางอูเนาะ
ทุกคน ดูเขาบอกอะไร
สลัดเดี๋ยวนี้มีกี่บาทสายป่านเบา
ดีเนาะ
สลัดไงกำลังนัว
ไม่ได้ป่าเพื่อนหนีเวลา เพื่อนหนีเวลา
เอ
ออกกันยุ
๊
ไปพี่น้องตอนนี้กับข้าวแล้วแล้วเนาะ
ตอน มา มันก็ปล่อยออก เติมกูแล้ว
ให้พี่น้องเบิ่ง
การจะว่าไปแข่งฝนบน
เมนูมื้อนี้ โอ้ย
กูแข่งฝนมา
ถาเนาะ
อย่าอย่าเข้าไปอยู่หนาวหนาวแบบมันก็เป็นไอ
ถาน้องๆมาครบจังสิกินกัน
ไปอยู่แถวหนาวหนาวเป็นไอ
เอาไว้ก่อนนะ
ตอนนี้ก็ทยอยกันมาหลายคนอยู่
อืม หนาว คันหนาวมันบ่เป็นไอคัน
ค่อยๆอยู่ไปเนาะ
ตากฝน
เอ้ย
มันหาก็เป็นมือแรก
ค่อยๆถากัน <laughs> เป็นสายป่านเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเองพี่น้องแซ่บแซ่บ สีมือข่อยได้นี่
กูคิดว่ามันบ่เป็นอันนี้เป็นสองเทื่อ
ได้
แซ่บคักเนาะ
จะได้เฮ็ดอีก
เออ จังหวะ
ปะพี่น้องแม่สายป่านก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ
ตอนกูลงน้ำ
เดี๋ยว
กูไปตาดน้ำตกตอนนั้น
เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้นะเด้อพี่น้อง สาวหลัดสาวหน่อยเนาะมามื้อนี้ก็บ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้องมีแต่ทีมงานตัวเอง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ ไป บ๊ายบาย
ของเจ้า
จ้า